เรายังคงอยู่ในกิจกรรม 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่นประจำปีนี้นะคะ เมื่อสักครู่ดีดี้พูดไปแล้ว 77 จังหวัด แล้วก็มี 77 เมนูว่ามีอะไรบ้าง วันนี้นะคะมาเจาะลึกกันเลยค่ะ 4 เมนูนะคะ เริ่มเมนูแรกแกงมัสมั่นกล้วยไข่ที่จังหวัดกำแพงเพชรกันก่อนเลยค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นกันที่แกงมัสมั่นกล้วยไข่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ อาจารย์รุ่งธรรมศรีวันธนศิลป์นะคะ ผู้ดูแลศูนย์บริรักษ์ไทยให้ข้อมูลว่าเมนูนี้เนี่ยเกิดจากการนำกล้วยไข่ซึ่งเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของกำแพงเพชรมาต่อยอด และเพิ่มมูลค่าทางการเกษตร วิธีทำเริ่มจากการนำกล้วยไข่ดิบไปต้ม แล้วก็นำมาน็อกน้ำเย็นเพื่อให้ผลกล้วยเหนียวหนึบ จากนั้นก็จะปอกเปลือกหั่นเนื้อให้เป็นชิ้นพอดีคำส่วนขั้นตอนการปรุงก็เหมือนกับการทำแกงมัสมั่นทั่วไป แต่เปลี่ยนจากมันฝรั่งนี่นะคะ มาเป็นกล้วยไข่อะค่ะ แล้วก็ใส่ลูกกระวานตามด้วยหัวหอมคั่ว ต่อด้วยใส่ถั่วลิสงคั่ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพียงเท่านี้ก็ออกมาเป็นแกงมัสมั่นกล้วยไข่ของดีจังหวัดกำแพงเพชรแล้วล่ะค่ะ มาต่อกันลำดับที่ 46 เมื่อสักครู่ที่บอกไปนะคะ แกงกะลากรุบนี่เป็นเมนูพื้นถิ่นของชาวเขมรลาวเดิมนะคะ ก็คือของอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรี นายทิติพัฒน์พลอยหินเป็นเจ้าของร้านเจ๊หน่าคาเฟ่เล่าให้ฟังนะคะว่าเมนูนี้เนี่ย
นะครับแล้วก็ มีเมนูเล้งนะครับเล้งแซบซึ่งปัจจุบันนี้ของเราเนี่ยเฉพาะเล้งแซบนะครับเสิร์ฟพร้อมข้าว
คุณแม่เป็นผู้ทำแล้วก็สืบทอดมาจากชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่
เสิร์ฟพร้อมข้าว ที่เป็น
อีกทั้งอำเภอวัดเพลงเนี่ยมีชนชาติพันธุ์ชาวเขมรลาวเดิม แล้วก็ยังปลูกมะพร้าวน้ำหอมจำนวนมาก
ข้าวเหนียวมะม่วงกับขนมหวาน
สำหรับวิธีทำแกงกะลากรุบหมูย่าง เขาใช้มะพร้าวอ่อน1ลูกผ่าเป็นซีกเลยนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนขอดเอากะลาอ่อน ไปแช่ในน้ำเกลือ เสร็จแล้วก็เอาไปต้มก่อนนำมาใส่ลงไปในแกง ส่วนการปรุงนะคะจะใช้เครื่องแกงตามสูตรของทางร้าน เหมือนทำแกงเขียวหวานเลยค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนจากการใส่มะเขือมาเป็นกะลามะพร้าว แล้วก็ใส่หมูย่างติดมัน ใส่ใบโหระพาเพิ่มความหอมปิดท้าย เสิร์ฟคู่กับเนื้อปลานิลแดดเดียว โอ้โห อร่อยลงตัวเป็นที่สุด ไปรับประทานกันได้เลยนะคะ ที่ร้านเจ๊หน่าคาเฟ่นะคะ บ้านสวนส้มทิพย์รีสอร์ทอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรี เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงกับขนมหวาน
เมนูที่ 3 นะคะ เป็นลำดับเมนูที่ 63 ลาบหัวปลี อาหารพื้นถิ่นจังหวัดสระบุรี เราไปเจอคุณนารีรัตน์อุทัยแสงสกุลเป็นประธานชุมชนการท่องเที่ยวตลาดหัวปลีจังหวัดสระบุรี
เคล็ด
โชว์วัตถุดิบในการทำนะคะ
ตัวหัวปลีเนี่ยค่ะตอนต้มเราต้มน้ำเดือดจ้ะเราใช้แต่ใจหัวปลีแล้วก็ต้มในน้ำเดือดค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมคะก็จะมี หัวปลีกล้วยไทยสับละเอียดนะคะ
พอหลังจากที่
คือมันเป็นใจหัวปลีกล้วยไทยด้วยนะเขาบอกใจหัวปลีคืออะไรก็คือส่วนอ่อนกลางหัว แล้วก็มีเครื่องลาบสมุนไพรกว่า 10 ชนิด
สำหรับวันนี้เมนู signature ตลาดหัวปลีนะคะก็คือลาบหัวปลีนะคะแล้วก็เป็น
มีผักชีใบเลื่อย มีน้ำมะขามเปียกเกลือน้ำมันพืชนะคะ
เมนูอาหารอันหนึ่งเลยอันดับหนึ่งเลยก็คือหัวปลี
แล้วก็มีข้าวเจ๊กเชยคั่ว
นี่ค่ะหัวปลี
ขั้นตอนการทำนะคะนำหัวปลีสับละเอียดเครื่องลาบเกลือ
หัวปลีกล้วยไทยก็รู้ว่ามีประโยชน์มากนะคะเป็น
จากนั้นก็ใส่
พืชที่มีโปรตีนสูง
ผักชีใบเลื่อย แล้วก็โรยข้าวคั่วลงไป ขยำขยำให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะขามที่ผสมเกลือตามลงไป จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ลงไปผัดคั่วไปเรื่อยๆ จนหอมใน 1 กระทะ เราก็จะได้ลาบหัวปลี 1 กิโลกรัมมูลค่า 1,000 บาท ถ้าหากลิ้มลองนะคะ ต้องไปกันที่ตลาดหัวปลีจังหวัดสระบุรี เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้น เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 1 ทุ่มค่ะ ปิดท้ายกันที่ลำดับที่ 70 นะคะ มาพร้อมกับเมนูอาจาดหูจังหวัดพังงาปักใต้บ้านเรานะคะ แม้จะโดนกระแสดราม่าว่าไม่รู้จักนะคะ แต่เมื่อทีมข่าวของเราไปสอบถามไปยังผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารพื้นบ้านสายอาหารจีน ชาวพังงา ชื่อคุณพีระเพชรพานิชก็ให้ข้อมูลว่า เมนูอาจาดหูเนี่ยเป็นอาหารประจำของครัวเรือนตั้งแต่สมัยพระยาบริรักษ์ภูธรเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดพังงานะคะ อาจาดหูเนี่ยมีรากศัพท์มาจากจีนมาลายูที่เข้ามาทำเหมืองแร่คำว่าหูเนี่ยหากลากเสียงยาวแปลว่าปลา ราดด้วยน้ำอาจาดหรือว่าน้ำผักดองนั่นเอง วิธีทำนะคะเขาต้องทอดปลาให้มันกรอบนอกนุ่มในซะก่อน จากนั้นก็นำผักสมุนไพรกระเทียมขิงซอย ขิงสลักดอก ขมิ้นชัน พริกชี้ฟ้า มาผัดในกระทะผสมน้ำเปล่า น้ำส้มสายชู เกลือน้ำตาล แล้วก็นำมาราดลงบนปลาที่ทอดเอาไว้ สุดท้ายทำน้ำอาจาดที่เคี่ยวผสมกับผักดอง เหมือนกับน้ำอาจาดทั่วไป จะราดขณะเสิร์ฟหรือรับประทานก็ได้ อาจาดหูนะคะ เป็นเมนูที่อัดแน่นไปด้วยส่วนผสมของสมุนไพร จึงเป็นที่ชื่นชอบของคนรักสุขภาพ ใครสนใจไปลิ้มลองกันได้นะคะ ที่ร้านเจ๊น้องอาหารพื้นเมือง พังงา จังหวัดพังงา นี่น่าทานมากๆเลยนะคะ ราดลงไปที่ปลาทอดกรอบๆค่ะ
โบราณของจังหวัดพังงาซึ่ง
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ